สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ อันนี้กำลังจัดเตรียมอาหารให้น้องนะคะ เขาจะกลับบ้านแล้ว พ่อเติงกำลังเก็บกล้วยหาถุงดำไม่ได้ถุงดำหาย บ่อยากกลับบ้านแล้วลองแก็บเด้อสิเล่นไปหาผู้ใดแต่ของมันเด้อ ไปยังตึงงงไงงงกินเอาลูกเจ้า เดี๋ยวเราไปเยี่ยมได้ดอกเขาอยู่บ้านทาราดน้ำกัน แล้วเราไปหาน้องได้นะคะ อยู่ที่บ้านทาราด ฮะ จักว่าไผสิจับ จักคนสิไปเบิ่งก่อนคนจับแม่นิโคเป็นคนใด เออ สร้างสองตัวเนาะ
พอเจอมันงอกล้วยลูกสาว
ฮอกล้วยลูกสาวของไงแท้มันมีคนหยอกเอาตัวพุ่นมันเอาตัววิใหญ่พุ่นมัน หาถุงดำบ่พอถุงดำหายไปใส่เบิ่งบ่พ่อใหญ่เกิงเก็บของข่อยไปไว้บ่อนใดอีหนูอีหนูสิกลับบ้านละติลูกบ่คิดฮอดพี่เลิศบ่ หนูจ๋า วิวิวิ วิคุณนุ่นอาจารย์ก่อน เอ้ยล่ะสิกลับบ้านติ บ่คิดฮอดพี่เลิศแม่อันบ่ หือหือ เอาหญ้าขึ้นรถละติ หญ้านะ นี่พี่ แม่นุ่นเขามารับลูกเขากลับบ้านแล้วนะคะนี่พ่อใหญ่เติ่งห้องให้งากงากกำลังห่อกล้วยให้กันนะคะ นมซื้อให้แล้วนะคะ นมจากแม่ดิ้วและจากของแม่เคที่แล้วหนูเอาไปตามทีหลังนะคะ ของแม่เคที่ตามทีหลัง แม่เคที่บอกว่าแบ่งครึ่งของแม่เคที่แบ่งครึ่งเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวไอ้กินหมดก่อนเดี๋ยวหนูจะแบ่งไปให้น้องอีกทีหลัง โอ้ มองแล้วเขาจะเอาน้องสาวไปแล้วเขาจะเอาน้องสาวไปแล้วมองแล้วนุ่น มองแล้วเขาจะเอาน้องสาวไปแล้ว หัวแง่ง ใส่ชุดมือเศร้าเด้ยาน้ำก้นพี่อ้นเขาสิพาไปซาแต่เขาสิพาไปยาน้ำก้นกันละใส่ละใส่ไปทั้งสองคนเพิ่น อาบน้ำขึ้นรถอาบน้ำขึ้นรถ บ่ห้องหาพ่อเพิ่นล่ะ บ้านเห็นพ่อจุเทียเห็นพ่อสิห้องแก๊กแก๊กเด้ บ่ห้อง ขับรถมาจอดปกติเขาสิห้องเด้ อย่าห้องอย่าห้องน้ำทางเด้อ ใจใหญ่แล้วมาอยู่นี่ใจใหญ่แล้วพี่เลิศว่าให้ข้าใจใหญ่ นี่เขามายืนมองนะ เมนิโคยืนมองแล้ว เขาจะเอาลูกสาวฉันไปไหนอีก แม่นิโคบอกว่าจะเอาลูกสาวฉันไปไหนอีกยืนมอง พี่เลิศก็ยืนมองว่าข้าจะเอาน้องสาวหนูไปไหน ตอนนี้เติ้งไปแก่เขาไปส่งน้องขึ้นรถเลยนี่ กล้วยเอากล้วยขึ้นรถหวานลอย กินน้ำแล้วถอยหลังเอาอาบน้ำให้บัดนี้อาบน้ำให้ ฮ้อนแต่สิไปฮอดบ้าน แต่มีประทุนอยู่ดอก เพิ่น หนูไม่ได้กินดอกเอาไปให้ลง เอา ไปแล้วไปแล้วพี่เลิศจะไปส่งน้องนะคะแม่ๆน้องจะไปบ้านแล้วไม่มีเพื่อนแล้ว เล่นกับแม่ ปล่อยเบิ้งปล่อยเบิ้งแต่ว่ามาหาพี่เลิศมาพี่มาพี่มาพี่เร็ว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 มาหาพี่เลิศเร็ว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 พี่ข้าอยู่พี่ข้าอยู่พี่ มาเร็ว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 มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่ มาพี่มาพี่ หาแนวกิน มาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็วมาหาพี่เลิศเร็ว มาแล้วจะ ไปส่งน้องแล้วเนี่ย นี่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 มาลาเมนิโคนำไปเร็ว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 มาหวัดดีเมนิโคนำ เออ เขาจับกันก่อนเขาจับกันก่อน เออไปบอกเมนิโคนำไปบอกเมนิโค <laughs> น้องจะไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วผลไปหาเมนิโคแล้วผลไปบอกเมนิโคนำแล้วว่าลาสิไปบ้านแล้ว มึงเบิ่งเขารู้ความนะเพิ่นเพิ่นเพิ่น ไปบอกแม่นิโคก่อนว่าหนูจะกลับบ้าน ไปสีหลังค่ะประธานนี่นั่น บอกแม่นิโคก่อนว่าหนูจะกลับบ้านแล้วแม่นิโค แวะไปหาหนูได้นะอยู่ที่บ้านทลาดเพิ่น <laughs> ไปไปไปขึ้นรถมันฮ้อนลูกไปไป ขาดความอบอุ่น ขี้โผไข่อ่องรองแล้วนี่ กำลังสิอ้วน อีหลาอยู่ห้องไงเด้อบัดนี้ ไปไปไปขึ้นรถไปไป พ่อเติงพาไปขึ้นรถไปไป พี่เลิศไปไป ไปไป เอากล้วยขึ้นรถไปไป ไปไป เจ้า เจ้า หวงน้องได้นั่น เริ่มมาได้ เริ่มหวงน้องแล้วบัดนี้ <laughs> เดินเดินตามน้องตุ้ยตุ้ย น้องจะขึ้นรถแล้ว กล้วยคือบ่ขึ้นรถตอนนั้นนั่น ไปแล้วนะคะ <laughs> ว้าย พี่การสิงตาหน่อยว่าพี่เลิศย่างนำก้นบ่ <laughs> พี่การเบิ่งคอแข้งสิงตาหน่อยว่าพี่เลิศย่างนำก้นบ่ เอากล้วย เดี๋ยวทงนั่นไหม โอ้ ไปไป ไปไป กลับบ้านเด้อล่ะเด้อ เดินทางปลอดภัย อยู่ดีมีแฮง พู้นอีเจ้านั่นก็หวงแล้วบัดนี้ นั่น
โอ้ย สูงท่วมรถแล้วเว้ย เอาพี่เลิศ พี่เลิศขึ้นไม่ได้แล้วพี่เลิศ
หาแล้ว หาแล้ว น้องจะกลับบ้านแล้วลูก บ่ต้องขึ้นไปนำน้อง บ่ต้องขึ้นไปนำน้อง น้องกลับบ้านแล้ว อ่ะ ยืนได้ซ้ำนี่นะ ยืนได้ซ้ำนี่ ติขึ้นเข้าไปทางใน เต ยังไปลาเข้าไปบ้าน โอ้ย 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 น้องไปบ้านแล้ว
แต่ไม่ติด
พ่อใหญ่เติงลาลูกอะ
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
เออ นอน นอนดีๆ เด้อ ยับสั่งไปอีก มันอยู่ท้าย มันตกได้นั่น
ลงไปยังบอก
ไป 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 ไปบ้านไป
มีรถเจ้าของ ขอบคุณพี่เลิศได้หลายเด้อ ขอบคุณแม่อัน ขอบคุณพ่อเติงเด้อ
เสียงเนาะ เสียงเนาะ เสียง
เสียงกัน เสียงบอกพ่อ
มาแล้ว ผมช่วยหาพี่แล้วบัดนี้
เสียงเนาะ
เสียงบอกแม่อันนะเป็นหยัง
บ่อยากกลับเนาะ
สร้างหายังไง
สร้างหายังไง
บ่อยากหาหยัง บ่อยากกลับเนาะ เพิ่นบ่อยากกลับ บ่อยากกลับ อ่ะ ผู้พี่ อ่ะ ผู้พี่กับพ่อผู้พี่บัดนี้
มีโอกาสมาใหม่
นี่ เบิ่งเครียดแล้ว เครียดแล้ว เครียดแล้ว พี่เลิศเครียดแล้ว อยากบ่เอาน้องกลับบ้านแล้วบัดนี้ โอ้ น้ำตาไหล เดี๋ยวแม่พาไปเล่นนำน้องมาบุญผะเหวด
ไป ไป
เดี๋ยวแม่พาไปเล่นนำน้องอยู่บุญผะเหวด เดี๋ยวแม่พาไปเล่นนำน้องอยู่บุญผะเหวด บุญผะเหวดเราจะค่อยไป บ่ต้องไปเปิดประตูเขา เห็นมือหน่อยเปิดประตูเขาอีก
เอา
เออ ไป ไป เดินทางปลอดภัย รักษาดีๆ ล่ะ เราอยู่ตัวเดียวนำ เบิ่งเอา เกี่ยวหญ้ากินให้ยุงให้กินเอา หญ้าสวนนั่นพันยาวติ สวนน้องอานั่น เออ ตัดให้มันกิน มันกินหญ้าลำดีคือหยังนี่ โอ้ ลูกข่อยน้ำตาไหลละ อีหลีเลย บ่ได้ตั๋ว
อย่าฮ้อง อย่าฮ้องลูก อย่าฮ้อง อย่าฮ้อง
ฮ้องนำน้อง ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ
เอ้ยไปไปไป ไปเด้อพูดเลย
รักเลิศลักษณ์น้อยแต่ขอให้รักนานๆนะคะ
ไปลูกเจ้าไป
เลยน้ำก้นรถบรรณนี้เอาแล้วลูกคอยแล้วน้ำก้นน้องแล้วมานี่
ไปไป ไปไปต้องไปน้องต้องไปน้อง
เมืองวะห้องไงละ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 ห้องไงห้องไง
เฮ้ยไม่ต้องไป ไม่ต้องไปไม่ต้องไป มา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 น้องไปแล้วมามามา น้องไปบ้านซื้อดอกมามามา
ไปได้ไหมว่าไปเลยรับน้องอยู่บ้าน
มาลูกมามามา
มาเบิ่งลูกน้ำตาลูกเจ้าไหลวันนั้นห้องน้ำก้นน้อง
มามามาลูกมามา มาต้องห้องมาต้องห้องมาต้องห้องน้องไม่ได้ไปใส่น้องไปบ้าน
บ่ต้องห้องบ่ต้องห้องน้องบ่ได้ไปใส่น้องกลับบ้านซื่อๆ
เออเครียดเครียดเครียด
เพิ่น จะเครียดจะเครียด พอกิน
โอ้ถ้าคุณก็ห้องว่าถ้าคุณ
ห้องละ
เออ มามาลูกมามา
น้ำมันห้องหาพี่ชายละบัดนี้
มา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  มามาอย่าเครียดอย่าเครียดมามา
เบิ่งข้างคนน้ำตาไหลซี่ๆอยู่
มามามา
แม่นิโคก็เป็นนะคะแม่นิโคก็เป็น น้องน้ำมนต์ไปแล้วแม่นิโคก็เป็นนะคะ
มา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  มามา เครียด
เครียดบ่เครียดแล้วห้องไงพ่อมพุ่นแล้ว เพิ่นแม่กับพ่อแม่บัดนี้ เอิ้นเอาลูกละประธานนี่ลูกหายทั้งสองละ เออ
ต้องห้อง
บ่ต้องห้องบ่ต้องห้องคิดฮอดน้องบัดนี้ โอ้คิดฮอดน้องล่ะ
ออกไปบ้านไม่ซื้อดอกน้องไม่ได้ไป แล้วก็ไปหากันที่ก็อะไร
เอาแล้วบ่เอาแล้วห้องทั้งแม่ทั้งลูกบัดนี้คิดฮอดน้อง
ต้องห้อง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 
สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ